ครับผม นี่คือน้องชายครับ 10 ปีพ้อกันเทื่อนึงจนว่าเฒ่าซ่ากันแล้วเดี๋ยวนี้ เขาก็เลยจะทำลาบสูตรคอนสารนะครับ
เอายัง
น้องไปเดินเล่นกับเพื่อนก่อนไป
กำลังทำกับข้าวอยู่
ยังไม่เสร็จง่ายหรอก
ต้มปลาอยู่ จะกินเลย จะกินเป๊ปซี่ไหม
ไม่จะกินแล้ว
นี่กิน โอ้ย เนื้อบ่ค่อยดีปานใดวะ แช่ตู้เย็น
แม่น มันบ่มีค่าแล้วนะ
เนื้อแช่ตู้เย็น
นี่ครับ เนื้อ กุ๊กบ่นครับว่าเนื้อไม่ค่อยดีครับ กินไปตามภาษาครับ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ่ได้กินลาบสูตรคอนสารโดนแล้วพี่น้อง วันนี้มากินฝีมือน้องชายครับ แล้วอีกสักครู่มาดูตอนที่เราโคเลนะครับ ช่วงปรุงครับ